อู้ ฝนตกปล่อยๆ
ไปทางลงแม่สลอง
บรรยากาศดีมาก
แล้วแต่
ลงไปกินมาม่าครับไหม
อันนี้เราอยู่ที่ไหน
กาแฟบ้านพ่อดอยแม่สลอง
ไกลไหม มาเลย เร็วฝนจะตกแล้ว ขี้โกง
ตอนนี้ อยู่ที่
ดอยแม่สลอง
ดอยแม่สลอง <laughs> มาเที่ยวในหมู่บ้านดอยแม่สลอง
สวัสดีค่ะทุกคน ดาโฮมวันนี้ดาจะมาเที่ยวกันที่ดอยแม่สลองนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ถึงที่บนดอยแม่สลองแล้วค่ะ
อ่ะถึงไหนถึงนี่เหรอ ติ๊กแล้วบอก
<laughs> มาถึงแล้วก็กลับเลย
ไปเลิกติ๊กติ๊ก ไปเลิกไปเดินดีกันชุมชนว่างน่าชอบ
ถ้าไปขึ้นเนินสูงเลยนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ก็ไปหากลับเอาข้างหน้าต่อ มีที่กลับอยู่ขอโทษนะครับบ้านใครไม่รู้ สวัสดีครับ
ว่าง ฝนตกปล่อยๆ
วิวซ้ายสวยนะ
ทำอะไรกัน อู้ บรรยากาศฝนตกปล่อยๆ ฝนตกปล่อยๆ
ไปทางลงแม่สลอง
บรรยากาศดีมาก
แล้วแต่
ลงไปกินมาม่าครับไหม
เห็นสาม
กินละ เพิ่งกินมา
จริงๆเราตั้งใจมาเที่ยวคาเฟ่หนึ่งนะคะ
ไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยว
มาแล้ว
<laughs> เราต้องไปดูให้ครบ
จะมีถัดไปค่ะ
เป็นไปวัดที่เก่งดีกว่า
นั่นแหละ วัดกาแฟบ้านพ่อแหละไม่เคยแวะ
นี่กาแฟบ้านพ่อ โอ้ วิว วิววิววิว
อันนี้เป็นคาเฟ่ที่2ที่เรามาแวะนะคะ
เพลงเลย
ชื่อว่ากาแฟบ้านพ่อค่ะ ขับรถผ่านแล้วเห็นแบบวิวดีมาก ก็เลยย้อนกลับมาค่ะ
เร็ว ดูเม็ดใหญ่มากเลยนะ
ฝนตกแต่วิวสวยมาก
มันเปียกเลย นั่งได้
ขอบอกว่าอากาศดีมากเลยค่ะ ฝนตกปล่อยๆนะคะ เราไปกันเดือนกรกฎาคมค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
กาแฟบ้านพ่อดอยแม่สลอง
ไกลไหม
วิวดีมากเลย ดูดีมันจะเห็นนาขั้นบันไดอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆ อากาศเย็นสบาย ฝนตกปล่อยๆดีมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้นาขั้นบันไดสวยมาก และนี่ก็เป็นคาเฟ่แรกที่เรามากันค่ะ เป็นคาเฟ่ที่เราตั้งใจจะมานะคะ ชื่อว่าสามแยกคาเฟ่ค่ะ เพราะว่า พี่เคยมาแล้วรอบนึงแล้วพี่บอกว่าวิวสวยมากแล้วก็อาหารก็อร่อยค่ะ แต่คาเฟ่ กาแฟบ้านพ่อเมื่อกี้นี้ก็วิวดีนะคะ ส่วนอาหารเราไม่ได้สั่งเยอะค่ะ เพราะว่าเรากินจากที่นี่ไปเยอะแล้ว ก็เลยอิ่มค่ะ ไม่ได้สั่งอาหารมาทานกัน สามแยกคาเฟ่จะอยู่ตรงข้ามกับ กาแฟบ้านพ่อนะคะ ก็จะเห็นวิวภูเขาอีกด้านหนึ่งค่ะ
วิวสวยมาก
เป็นเขาคนละลูกกันนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะ ถ้าใครมาก็สามารถมาแวะทั้งสองที่ได้เลย ดาไปช่วงหน้าฝนทำให้เห็นต้นไม้สีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็มีฝนตกปล่อยๆด้วย และอาหารที่ดาอยากแนะนำก็คือจะเป็นพิซซ่าผักขมค่ะ อร่อยมาก แล้วก็พวกยำแล้วก็ส้มตำ ก็รสชาติแบบเข้มข้นแซ่บมากเลยค่ะ และถ้าใครกำลังแบบว่าเจ็บคอหรือเป็นหวัดนะคะ แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว
ชาเขียวอะไรนะ
ชาเขียวเขาแบบสีเข้มมาก รสชาติก็เข้มข้นมาก
ชาเขียวมะนาว
กินแล้วชุ่มคอดีมากๆเลยค่ะ
ชาเขียวมะนาวร้อน
นี่อร่อย
โอ้แบบว่าเข้มข้นมากเลย อืมอร่อย สีเข้มมากเข้มข้นมากชาเขียวแบบเข้ม
และคาเฟ่นี้ที่ดาชอบก็คือมีน้องแมวน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่ด้วย
เฮ้ยตัวส้ม ตัวส้ม
ทำไมเหงาจังเลยอ่ะ
กินอิ่มหรือไม่สบายเนี่ย
เป็นเพราะมันไม่สบายแน่เลย หรือว่าง่วง กินแครอทไหม
ร้อน
กินได้ปะ
แมวไม่ได้แล้ว แมวเป็นสัตว์กินเนื้อ
แต่เขาน่าจะ
ไป
ทำไมมันนอนอาบแดดตรงนี้
สบายไงเป็น อาหารมาแล้ว
แล้วก็มีกระต่ายนะคะ ให้เราซื้อแครอท 20 บาทมาให้น้องกินได้ค่ะ
ร่วงข้างล่างเต็มเลย
เอ้ากินยังไงให้ร่วงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เยอะมากเลย <laughs> ครับวิ่งหนีไปแล้ว
ไม่ได้นะ งงงงงง อุ้ยขนกระต่ายนิ่มมากอะ
อุ้ยฟูมาก
เหมือนตุ๊กตาเลย ขนนุ่มมาก ดูตาดิตาเป็นสีชมพู ตาเป็นสีชมพู
ให้ครบทุกตัวยัง
ครบแล้วหาไม่มีตัวไหนมากินแล้ว
อิ่มแล้ว
เรียกเป็นแมว
ตัวนี้มันหมีแพนด้าอะไรดู เอ๊ะ สวัสดีครับ
อันนี้
ตัวนี้หน้าเหมือนในแชปเลย ตายแบทแมน
ไม่ดูอ่ะดูหูมันตั้งอ่ะตอนเนี้ย
เหมือนแชปเลย
ไอ้ส้ม
อะไรเหรอ
ส้มจี๊ด
นี่ไงตื่นแล้วตอนแรก
ตอนแรกมันแทบจะ ง่วงอยู่
<laughs> ตอนแรกง่วงอยู่ ตื่นแล้ว อุ้ยน่ารักมันมีสองตัว นี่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 สีส้มกับสีส้มกับสีนี้สีดำ น่ารัก ชื่ออะไรครับ
ย่าหายไกล ห้องไว้
ถ้ามันตอบ ถ้ามันตอบ
<laughs> นี่ แนวร้านสามแยกคาเฟ่ น่ารักอะ ทำไมไม่ลงมา ทำไมไม่ลงมา
<laughs> ก็ไม่มีใครอยากลงหน่อย
นี่ไงมาดูนา <laughs> นี่ไงมาดูนา เขากำลังดำนาอยู่ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าของดอยแม่สลองนะคะ จะมี ฝรั่งดำนาอยู่ ไม่มีใครลงมาด้วยสักคนเลย อุ้ยนี่สับปะรดสับปะรด มีสับปะรดอันนึงอ่ะ อันนี้เขาปลูกไว้อ่ะ มี สับปะรด <laughs> เขาเหลือไว้ลูกนึงอ่ะ ขโมยเลยนะมา อุ้ย เหลือเยอะเลย เนี่ย ลูกมันเล็กเหรอเขาไม่เอาไปอ่ะ สับปะรด นี่เขาปลูกสับปะรดไว้ตรง ตีนเขา อ๋อนู่นไงเจ้าของเขาอยู่ข้างใน <laughs>
วางไว้ให้เขาก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเขามา
เรามาเชียงรายกัน 4 คืน 5 วันนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ เรามาพักที่ Silamanee Resort and Spa เป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ มีพื้นที่ถึง 32 ไร่นะคะ เขามีบ้านพักหลายแบบค่ะ ตกแต่งสไตล์ล้านนาบาหลี ภายในรีสอร์ทก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ห้องอาหาร ห้องจัดเลี้ยง จัดงานแต่ง และที่สำคัญ ที่นี่เขามีบ้านพักสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ เรามากันหลายวันนะคะ ก็นำสัตว์เลี้ยงมาด้วย บ้านพักสำหรับสัตว์เลี้ยงของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องรับแขก เราสามารถปล่อยแมวของเราเดินทั่วได้ทั้งห้องเลยนะคะ ไม่ต้องอยู่ในกรงค่ะ ดาหาบ้านพักที่สามารถปล่อยสัตว์แบบเดินอยู่ภายในห้องพักเนี่ยนานมาก ส่วนใหญ่โทรไปถามเขาจะบอกว่าสัตว์เลี้ยงต้องอยู่ในกรงตลอดเวลานะ ไม่ให้ปล่อยในห้อง ซึ่งแบบเพิ่งมาเจอที่เนี่ยค่ะ ที่เขาบอกว่าให้ปล่อยในห้องได้ เวลาเราออกไปเที่ยวกลางวันใช่ไหมคะ เราก็จะเปิดแอร์ไว้ให้น้องแมวเราได้ค่ะ ก็ถ้าใครแบบจะมาเที่ยวเชียงรายหลายวัน แล้วก็ เอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยเนี่ย แล้วก็แนะนำที่นี่นะคะ ที่นี่ก็สะอาดดีค่ะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกดีมาก ภายในรีสอร์ทก็จะร่มรื่นแบบนี้ค่ะ
เขามีสระว่ายน้ำด้วยนะ
และตรงนี้ก็เป็นห้องอาหารนะคะ เรามาสั่งเครื่องดื่มกาแฟน้ำ แล้วก็ของทานเล่นก็ได้ ทานได้ค่ะที่นี่ แล้วก็ในส่วนของตอนเย็นถ้าเราไม่อยากออกไปไหนนะคะ ก็สามารถสั่งอาหารตรงนี้ทานได้ค่ะ เขามีครัวเปิดถึง 4 ทุ่มเลยนะคะ
เอา นี่ก็ได้ครับ
ครับ
คืนนี้เราก็ชวนหลานมานอนด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเรากลับมาบ้านแล้วทำไมไม่นอนที่บ้าน ทำไมมานอนรีสอร์ท ก็ เพราะว่าเราเอาแมวมา3ตัวค่ะ ที่บ้านก็เลยมีห้องไม่พอค่ะ เพราะว่าแมวดาเลี้ยงแบบระบบปิดนะคะ แล้วบ้านเป็นบ้านไม้ ถ้าเอาแมวไปด้วยกลัวจะแบบหลุดออกไปข้างนอกแล้วตามมาหาไม่เจอค่ะ ก็เลยมานอนที่รีสอร์ท
ปล่อยให้จมกัน 3 2 1 ไป เขาอ่อยให้หรอกอย่าเขาอ่อยให้หรอก
บอกแล้วแสบตา
อ่ะ5 4 3 2 1มาเลย เร็วฝนจะตกแล้ว อ่ะ3 2
ในส่วนของบ้านพักที่เรามาพักนะคะ สามารถนอนทั้งหมดได้6คนเลยค่ะ เพราะว่ามี2ห้องนอน และแต่ละห้องก็สามารถนอนได้3คนค่ะ เพราะว่าแต่ละห้องมี2เตียง วันนี้เราก็เลยชวนหลานมานอนด้วยค่ะ แล้วก็มาเล่นน้ำในสระน้ำกันด้วย สนุกสนานมาก ดามาพัก
ขี้โกง
บ้านพักนะคะ ราคา 1,500 บาทค่ะ ก็ดาไม่รู้ว่าแต่ละช่วงเขาจะราคาเท่ากันหรือเปล่านะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกับทางรีสอร์ทได้ค่ะ
เออ สบาย
อาหารเย็นวันนี้เราทานกันที่รีสอร์ทค่ะ เพราะว่าตอนเย็นมีฝนตกลมแรงมาก อาหารทางรีสอร์ทก็มีทั้งแบบอาหารจานเดียว เป็นกับข้าว แล้วก็อาหารทานเล่นนะคะ เครื่องดื่มก็มีค่ะ ครัวของทางรีสอร์ทเขาจะเปิดถึง4ทุ่มนะคะ ดาลืมบอกไปราคาห้องพักของเราไม่รวมอาหารเช้านะคะ